สวัสดีครับสายบรรทุก สายเพลาลอย โอ้โห นี่แสดงว่านานแล้วเว้ยไม่ได้ถอดนะใช่ป่ะ
นานแล้ว นานเลยแหละ
เออมัน
นานเลยไม่เคยถอนเลยอะ
ถึง ถึงขึ้นสนิมขนาดนี้
อืม
แต่ก็อย่างว่าแหละเพลาลอยมันใช้นานแล้ว
นานเลยกว่านี้
ตัวนี้เป็นเพลาลอยเบรกเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู ดูดูแหนบซะก่อนดู <laughs> สองสี่หก แปดสิบตัวฮะสิบตัวนี่มีของสตาร์ด้า มีมิซูตัวหนึ่งนะฮะหนาตึบเลยครับดูเลย ตัวนี้ตัวเอกเลย
เดี๋ยวรับน้ำหนักเลย
ตัวรับน้ำหนักอย่างดีเลย ผมให้ดูวันนี้เจ้าของมา ปรับปรุงแต่ง ซ่อมบำรุงกันนิดนึงนะเปลี่ยนน็อตเพื่อความมั่นใจเพลาลอยเส้นนี้เห็นว่าเก่าๆอย่างนี้นะฮะผมจะบอกให้ เจ้าของใช้มาสองคันแล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็นเพลาของวีโก้นะฮะเพลาลอยเนี่ยสามารถใส่ด้วยกันได้ไม่ว่าจะเป็นวีโก้หรือรีโว ก็คือ
โตโยต้าเหมือนกันแต่
ใช่โตโยต้าเหมือนกันใส่ด้วยกันได้นะฮะบางทีก็อาจจะแปลงขาบ้างนิดหน่อย อาจจะแปลงขาในขาในก็สามารถแปลงได้ครับถ้าเกิดมันเข้าไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเข้าได้ก็ไม่ต้องแปลง
มาแล้วมาแล้วรถหล่อมาแล้ว
อ๋อ มีรถหล่อมาให้รีวิวอีกหนึ่งคันแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้โห คนนี้หล่อแน่นอนเลย อ่ะได้ได้ได้เดี๋ยวจะไปรีวิวให้นะฮะ แม่ผมให้ดูนะเพื่อนๆ เขาเจ้าของเขาจะมาปรับปรุงแต่งเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนอะไรใหม่นะแล้วก็ทาสงทาสีกันต่อไป เป็นเพลาลอยนะฮะ มีโช้คไขว้ เพื่อการรองรับน้ำหนักเพื่อการขับขี่ได้ดีมากๆผมจะให้ดูนิดนึง สุดๆครับสุดๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเดี๋ยวเฮ้ยด่วนไปไหนวะเนี่ย สวัสดีสวัสดีรู้แล้วด่วนไปไหนเปล่า
วันนี้ไม่ด่วนครับ
ป่าเดี๋ยวจะรีวิวรถหน่อย
วันนี้รถยังไม่ล้างเลยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียวรีวิวได้โอเค ดูดูผมให้ดู ช่วงล่างนะฮะ มีแหนบสายย่อเลยฮะ มีแหนบรองรับน้ำหนักตัวหนาด้วย จะช่วยรองรับน้ำหนักได้เยอะมาก คันนี้นี่ระดับ สี่ถึงห้าตันนี่ผมว่าสบายสบายนะฮะ ดูจากช่วงล่างเขาแล้วนี่ไม่ธรรมดา เป็นเพลาลอยเบรกเดิมครับนะฮะเขาก็มาปรับปรุงแต่งเปลี่ยนน็อตใหม่อะไรใหม่เพราะว่าบางทีมันเก่าแล้วเราก็ต้องดูแลซ่อมบำรุงกันนิดนึงนะฮะ เพลาลอยก็สามารถใช้เบรกเดิมได้นะครับช่างก็ดัดแปลงกันได้สมัยนี้ แล้วก็จะได้เช็คลูกปงลูกปืนด้วยว่าลูกปืนเป็นตามดไหมนะฮะถ้าเป็นตามดมันก็สามารถหอนได้นะครับมันจะหอนวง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  เออไม่ได้หอนแบบหมานะฮะ <laughs> ไม่ได้หอนแบบเอาเอานะ มันจะหอนแบบงงงงงเราจะผิดสังเกตได้เลยครับว่าลูกปืนท้ายรถเรามันจะหอนนะฮะ โอ้โหนี่ซีลเซินแตกหมดนะฮะ ซีลแตกนะฮะอย่างนี้แบบแบบนี้ก็คือเบรกไม่อยู่แน่นอน เบรกต้องผิดปกติแน่นอนนะครับเพราะว่าเนื่องมาจากจาระบีเข้าไปเลอะเบรก นะนี่แหละครับ เราใช้รถเราต้องหมั่นดูแลนะฮะรถผิดสังเกตมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องมาซ่อมมาดูแลกันนิดนึงนะครับ เจ้าของอาจจะรู้ตัวครับว่า รถอาจจะมีเบรกมีปัญหานะครับเพราะว่าเนื่องมาจากจาระบีเข้าไปอยู่ในเบรก ก็ทำให้เบรกไม่อยู่ได้นะครับเขาจึงมาปรับปรุงแต่งล้างเวลาว่างๆงานก็มาทำรถกันครับ ดูแลรถกันนิดนึง เดี๋ยวก็เปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรไปอาจจะระบีใหม่ไปนะฮะ ซีลรั่วก็เปลี่ยนซีลได้ครับนะสาเหตุแบบนี้ก็คือซีลรั่ว จาระบีถึงเข้าไปอยู่ในเบรกได้ เป็นเพลาลอยเบรกเดิมครับ ซ่อมบำรุงกันเข้าไป โอ้แหนบระดับนี้นี่สี่ห้าตันสบายๆบอกได้เลย เพลาลอยเพลาลอย อันนี้รีโวยังไม่ได้เอาโช้คนะฮะเห็นนะฮะโช้คจะอยู่ด้านหน้าตัวหนึ่งหน้าเพลาตัวหนึ่ง ด้านหลังเพลาตัวหนึ่ง ตัวนี้เขาไม่ได้ย้ายขาโช้คหลักออกมาไว้ด้านหลังนะครับ อืม สวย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  โดยโดยรวมแล้วก็ รถบรรทุก ต้องทำให้มันแข็งแรงแข็งแกร่งเข้าไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้ารถเราใช้งานไปแล้วมันจะไปเสียกลางทางไม่ได้นะฮะเพราะว่ายิ่งสายอาชีพ ที่วิ่งหาเงินอยู่กับรถเนี่ยควรที่จะต้องทำรถของเราให้ดี รถเราไปเสียกลางทางก็เสียยี่ห้อคนขับด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามดูแลบำรุงรักษารถเราให้ดี จัดหนักเลยครับแหนบคันนี้จัดหนักบอกได้เลยว่าจัดหนัก กระบะดามมาไหม ดามครับถ้าไม่ดามทนไม่ไหวนะฮะต้องดามกระบะด้วย เห็นไหมครับ สุดสุด อือหือ สายเพลาลอยครับ เดี๋ยวผมถามเจ้าของเขานิดนึง
ลงถึงเหรอ ไอ้ตรงต้นหว่านะ
เออเดี๋ยวถามเจ้าของเขานิดนึง นี่นี่เจ้าของ เดี๋ยวเดี๋ยวถามเจ้าของนิดนึงคันเนี้ยเคยแบบจัดหนักสุดๆเลยเนี่ยวิ่งใส่กี่ตัน ประมาณ
วิ่งสี่ตันฝ่านะ
สี่ตันกว่าใช่ป่ะระดับสี่ตันกว่า นี่ฮะทำมาเพื่อรองรับการใช้งานโดยตรงเลยนะฮะ
สี่ตันฝ่าคันนี้สี่ตัน
สี่ตันกว่าวิ่งยืนพื้นอยู่ประมาณเนี้ยเนาะเพราะว่าบางทีก็ใส่หอยใส่อะไรหนักๆใช่ป่ะ ทำมาเพื่อไว้ใช้งานครับนี่นะครับคันนี้น้ำหนักทุกโดยยืนพื้นก็ประมาณสี่ตันถึงสี่ตันกว่านะฮะเนี่ยชุดรองรับน้ำหนักจะต้องแข็งแรงมากๆถ้าไม่แข็งแรง รับไม่ได้นะฮะรับไม่ไหวนะฮะส่วนล้อนี่ก็โอ้โหเท่ไม่เบาเลยดูเดล้อสิบแปดนะฮะนี่รถบรรทุกนะครับ เฮ้ยคันนี้โช้คหน้าโช้คเปลี่ยนยังหน้า
เอ๊ะโช้คหน้านี่มัน เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
โชคหน้าเป็นไงอ๋อเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วใช้โช้คบรรทุกนะครับ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรน่าจะซันโช เออไม่ใช่ไม่ใช่ซันโชอันนี้วีวิน วีวินสีขาว อ่ะน่าจะใช้วีวินครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมก้มส่องส่องนิดนึงแอบส่องเขานิดนึง น่าจะวีวินครับวีวิน อ่า ใช่เปล่าหรือไม่ใช่วีวินยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ย เอ็น อี อะไรก็ไม่รู้ เป็นโช้คบรรทุกนะฮะโช้คที่โหลด เปลี่ยนโช้คกันนิดนึงก็จะหนึบหน่อยนะครับ เนี่ยสายบรรทุก เป็นยังไงล่ะ รถคอกรอรอ รอด้วยบรรทุกได้ดีด้วยแล้วก็วิ่งได้แข็งแรงแข็งแกร่งด้วย คันนี้นี่สี่ตันกว่ายืนพื้นเลยเจ้าของบอกนะฮะนี่แหละครับจำเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวคันนี้ให้ดูครับคันนี้ <laughs> นับวันนับวันยิ่งมีอะไรมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะเมื่อก่อนผมรีวิวตั้งแต่ออกมาป้ายแดงเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้ให้ดูนะครับเพื่อนๆฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามด้วยนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บ